คุณตาคุณยายหรือสัมภเวสีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่นี่นะครับ ผมปีเตอร์ซอเยอร์นะ คนที่เคยจะมาทุบศาลน่ะแล้วก็โดนผีหลอกไปผมขอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมผมจะมาขอพรอ่าอวยพรให้คลิปวิดีโอเนี้ยที่ปีเตอร์ทำเนี่ยมียอดวิวเยอะๆ มีคนเข้ามาเล่นในประเทศนี้เยอะๆนะครับ ขอขอดลบันดาลพรให้มันเป็นจริง และให้ปีเตอร์มียอดวิวคลิปนี้เยอะด้วยเถิด สาธุ เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดี <laughs> โอ้โห ปีเตอร์นี่เปิดมาปีเตอร์จะรั่วเลยเหรอเนี่ยเอาเลยฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM เช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยแอดก็มาอยู่ในประเทศ Comrade Town นะฮะไอ้คำว่า Comrade เนี่ยอันเนี้ยกูเอามาจาก Google Translate เลยนะเว้ยนะครับถ้าสำเนียงผิดหรืออะไรผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้แอดก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับผมชื่อว่าเซิร์ฟ Comrade Town นั่นเองนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ FiveM เปิดใหม่เลยนะครับผมที่มีระบบมีความเจ๋งอยู่ในตัวครับเพื่อนๆแล้วโอ้โหแอดอยากจะบอกเลยนะว่างานหรือความฮาเนี่ยทำไมมันช่างเหมาะกับกูขนาดนี้วะ <laughs> เริ่มจาก emote นี่ก็คือปั่นแล้วทุกคนเออซึ่งประเทศนี้เนี่ยแอดเคยทำภาพลงไปในชุมชนนะฮะที่บอกว่าปีเตอร์เนี่ยไปถีบศาลใช่ไหมแล้วกูโดนผีหลอกแล้วทีนี้เนี่ยปีเตอร์มันก็มาขอขมานะครับเป็น emote นั่งกราบเพื่อนๆแล้วมีหลายๆคนเนี่ยพิมพ์มาว่าเฮ้ยแอดประเทศอะไรวะอะไรเงี้ยเออวันนี้นะครับแอดมารีวิวแล้วนะฮะประเทศนี้แหละโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูในประเทศ Comrade Town เลยดีกว่าฮะว่าประเทศนี้จะมีอะไรบ้างเฮ้ยแอดมินแอดมิน <laughs> แอดมินของประเทศไอแอดมินนี่มาเข้ากล้องด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหปีเตอร์กำลังรีวิวเลยฮะนะครับอันนั้นเป็นเหล่าแอดมินนะฮะ <laughs> ขอ ขออนุญาตไหว้แอดมินก่อน เฮ้ยไหว้ธรรมดาไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยว emote สาดน้ำ <laughs> ขอสาดน้ำแอดมินหน่อยนี่ <laughs> ควักในถังลาดใส่เลยเดี๋ยววันนี้แอดไปรีวิวประเทศนี้ดีกว่าเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนระบบ whitelist กันก่อนเลยเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจประเทศนี้นะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้ามาเล่นดีไหมเนี่ยเดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับระบบ whitelist ในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟที่ฟรี whitelist นะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรฮะเพื่อนๆเนี่ยแค่กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาในประเทศได้เลยหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาในประเทศเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมาจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเกิดผู้เล่นเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเกิดมาเนี่ยก็ตั้งชื่อแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วส่วนเรื่องแฟชั่นภายในเซิร์ฟเนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆนะครับทรงผมประจำตัวปีเตอร์แว่นหรืออะไรเงี้ยคือเขามีเยอะมากนะครับเนี่ยอย่างเช่นที่แอสใส่อยู่เนี่ยแฟชั่นเสื้อผ้าเนี่ยเขามีครบเซ็ตครบชุดนะฮะหลังจากที่เพื่อนแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตึกเกิดผู้เล่นนะครับอ่าเพื่อนๆจะมาเกิดที่ตึกนี้แล้วเวลาเดินออกมาอย่ารั่วเหมือนปีเตอร์แค่นั้นนะฮะ แอดก็คิดว่าอันนี้เป็นคนกูตกใจเฮ้ยแอดมินแม่งทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอวะทำไมมาต้อนรับเด็กใหม่อะไรอย่างงี้ได้ไวพอเดินไปเอ๊ะทำไมมันนิ่งๆวะแต่ละคนคืออันนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาในประเทศซึ่งเวลาเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันมีปุ่มให้กด G อ่าหลังจากกด G เนี่ยก็จะได้ของขวัญนะฮะแกก็จะมีของขวัญประมาณนี้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่แอดได้มาเนี่ยก็จะมีเงินนะครับประมาณนี้นะครับมีรถมีกัญชาขวดแล้วก็พวกกาชาผู้เล่นใหม่นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยแอดจะมาเปิดให้ดูในช่วงกาชานะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดจะมารีวิวในส่วนของปุ่มคำสั่งภายในประเทศกันว่ามีการควบคุมอะไรบ้างทำอะไรอย่างไงนะครับเริ่มจาก เอฟ หนึ่ง เป็นโทรศัพท์แต่ปีเตอร์ you don't have a mobile phone ปีเตอร์ไม่มีโทรศัพท์บ้าจริงแอดก็ขอ skip ไปที่ เอฟ สอง เลยนะครับผม เอฟ สอง เนี่ยก็จะเป็นในส่วนหน้าต่างกระเป๋าเพื่อนๆ และเพื่อนๆสังเกตดูว่ามันมีระบบน้ำหนักด้วยแต่แอดยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบน้ำหนักจริงหรือน้ำหนักหลอกเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปฟาร์มงานแล้วเดี๋ยวเราดูครับว่ามันมีค่าน้ำหนักอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับและต่อไปครับโอ้โหอันนี้ทางนายกประเทศบิ๊บมากนะครับอยากให้ลองเล่น emote อันนี้เป็น emote ภายในประเทศเพื่อนๆซึ่งมันมีเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย emote ปั่นๆที่แอดแบบชอบเอาไปเล่นแอดเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้ character ของไอปีเตอร์ใช่ไหมว่าไอปีเตอร์เนี่ยมันเป็นคนที่ชอบเล่น emote นะฮะแล้วดูดิ emote มันมีเยอะมากเลยเว้ยโคตรเยอะอะแล้วดู emote ยอดนิยมนะเป็น emote ที่หลายๆคนถามมาเยอะคือ emote นี้ <laughs> emote กราบไอ้เหี้ยเจ๋งมากทุกคนอันเนี้ย emote แพงกินตัวเนี้ยคือมันมีเยอะมากมีหลายอันนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ emote ธงของประเทศอะไรเงี้ยอ่าโลโก้แบบนี้นะฮะเผื่อแบบว่าเขามีกิจกรรมในส่วนของการโปรโมทอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถ set emote ได้เลยนะครับดูดิของเล่นเขามีเยอะมากเลยนะโอ้โหมันเหมาะกับ character กูมากเลยดูดิมันมีเยอะอะ emote ให้เล่น emote กินเกียนอะไรแบบเนี้ยโอ้โหเจ๋งเลยครับทุกคนเพื่อนๆก็สามารถลองมาดูได้อันนี้ยังไม่หมดนะนอกจาก emote จะมีเป็นร้อยๆแล้วเนี่ย dance emote ก็มีครับเพื่อนๆดู emote ท่าเต้นอันนี้อันนี้กูกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ตัวกูเป็นอะไรเนี่ยปีเตอร์มึงชักกระตุกเหรอ emote ใหม่ๆนะฮะอันนี้ emote ผู้ชายผู้หญิงโอ้โหท่าเต้นขี้เมาก็มีมาประมาณนี้ครับอันนี้มันมีเยอะจริงๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาเล่นดูนะฮะเล่นทั้งวันน่าจะไม่หมดนะฮะในส่วนของตรงนี้แล้วส่วนต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ หก นะครับจะเป็นเมนูหน่วยงานแต่ไม่กล้ากดกลัวกดแล้วขิดนะฮะก็ขอ skip ไป เอฟ เจ็ด เลย เอฟ เจ็ด เนี่ยจะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับผมก็ใบแจ้งหนี้จะไม่มีอะไรนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น เอฟ แปด นะครับตมเข้าออกประเทศนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ เก้า นะครับอ่าโอ้โหหน้าต่างอุ้มอะไรมันเยอะขนาดนี้วะใครสนใจก็ลองมาได้นะครับแล้วก็ เอฟ สิบ จะเป็น Eco เฮ้ย Eco มาอยู่มุมซ้ายแล้วเหรอปกติเนี่ยถ้าใครคุ้นชินกัน Eco มันจะอยู่มุมขวาใช่ปะแต่นี้ Eco อยู่มุมซ้ายนะครับนี่ก็มีของขายประมาณนี้ก็ลองมาเทียบราคากันดูได้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น Delete Scoreboard นะครับอันนี้ Scoreboard ของประเทศเลยหน่วยงานมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพื่อนๆก็จะมีตำรวจแพทย์ช่างแล้วก็สภาด้วยนะฮะซึ่งมีสล็อตรองรับเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบ สล็อตนะครับแต่ว่าผู้เล่นตอนนี้มีอยู่เจ็ดคนเองนะฮะใครที่แบบว่าผ่านมาเห็นคลิปนี้นะฮะหรือกำลังหาประเทศลงเนี่ยก็สามารถมาลงได้นะที่เซิร์ฟ Comrade Town นะฮะโอ้โหสำเนียงกูจะชัดตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยใช่ไหมอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วส่วนพวกอ่า B ชี้นิ้วกด N พูดคุยกด X ยกมืออะไรอย่างนี้หลายๆคนก็น่าจะมีพื้นฐานจาก FiveM แล้วนะฮะ Page Up อย่างเงี้ยรับของรายวันเนี่ยโอ้โหปีเตอร์เข้ามารับแล้วนะฮะอ่าประมาณนี้เลยอุ้ยอันนี้มันรถอะไรอ่ะ เฮ้ยวันที่ยี่สิบแปดมันแจกรถอะไรด้วยทุกคนลองมารับดูได้นะฮะแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูการเปิดกาชาในเซิร์ฟกันอ่ะเดี๋ยวลองเปิดเลยนะ เฮ้ยกูจะมอบทำไมล่ะกดเปิดกดใช้ไป นะมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างระบบการสุ่มนี้ปกติเลยนะไม่ได้เร็วไม่ได้ช้ามากครับโอ้โหเปิดมากูได้เงินแดงสิบเลยเหรอ โอเคฮะได้เงินแดงมาสิบโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดสักประมาณ สองสาม กล่องนะพอเป็นน้ำจิ้ม นะเดี๋ยวเปิดอีกกล่องนึงนะฮะก็เป็นกล่องสุดท้ายเลยนะครับอ่าเปิดกล่องสุดท้ายดูซิจะได้ของดีไหม เฮ้ยทำไมกูได้เงินแดงเยอะจังวะเหมือนประเทศนี้เรียกร้องให้กูทำงานดำป่าวะ <laughs> ทำไมมันได้อย่างนี้นะครับอ่านี้จะเป็นในส่วนระบบการสุ่มกาชาอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกาลาดหลังตึกเกิดกันว่าเขามีอะไรบ้างนะครับแอดมินพอดีเขาเขาแวะมาดูเออปีเตอร์มึงทำอะไรวะอะไรอย่างนี้เขาแวะมาดูเฮ้ย <laughs> มีการยืนต้อนรับเขาเปิดเพลงแดนด้วยโอ้โหกูขอเต้นด้วยแล้วกันนะกูเต้นมั่งตรงนี้เลยมี emote อะไรปั่นๆปะวะ <laughs> ขอเล่นหน่อยเถอะ นี่ปีเตอร์มึงพิ้วปีเตอร์มึงเต้นแบบมึงเต้นแบบมีอารมณ์หน่อย <laughs> ท่าเต้นฉลามเหรอ ดีท่าเต้นขี้อายเฮ้ยมีแบบท่าเต้นรั่วๆเลยปะ <laughs> จกต่ำจกต่ำ <laughs> ปีเตอร์จกต่ำนี่นี่ <laughs> ท่ายกไอ้เหี้ยเหม่อมองท้องฟ้าอ่าประมาณนี้นะฮะในส่วนของท่าเต้นนะฮะอ่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นพวกระบบแล้วนะอุ้ยใครขายไอติมวะ เสียงไอติม airdrop airdrop เออลืมนะครับมุมซ้ายมือล่างนะครับโอ้โหก็รบกวนฟังเสียงไอติมไปนิดนึงนะฮะมุมซ้ายล่างเนี่ยจะมีในส่วนของเลือดนะฮะข้างๆกันน่าจะเป็นเกาะนะครับแล้วก็มีอาหารน้ำนะครับไม่แน่ใจว่าไอ้สีเหลืองเนี่ยมันเป็นพวกออกซิเจนหรือว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ส่วนสีแดงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นค่าสมองหรือเปล่านะครับถ้าเกิดแอดมินมาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับรบกวนใส่พวกแบบว่าไอคอนหรืออะไรอย่างนี้ให้ผู้เล่นเขาได้รู้ด้วยนะฮะอันนี้เอ่อห้องน้ำนะครับอ่านี้มาดูกาลาดด้านหลังเลยนะ โอเคอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอาบน้ำได้ระวังสบู่ตก แต่เราแล้วถ้าสบู่ตกมันมันจะมีมันจะมีคนเข้ามาเหรอถ้าทำสบู่ตกนี่กูรู้ชะตากรรมเลยอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นพวกที่นอนนะฮะโอเคน่าจะนอนได้นะครับอันนี้เป็นอาหารนะครับโอ้โหหมวดทำอาหารขนมขนมปงขนมปังของว่างเอาเออของว่างไม่มีของเออมันว่างจริงๆเว้ยแล้วตรงนี้อะไรเอ่ยตรงนี้ร้านค้าโอเค ร้านค้าเนี่ยก็มีพวกแบบอุปกรณ์ทำงานหมดเลยเหรอ เฮ้ย งั้นแอดซื้อหมดเลยนะ ซ่อมฟงซ่อมไฟเอากูเอาหมดเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย แอดมินอย่าเพิ่งปรับอย่าเพิ่งปรับสภาพอากาศ อันนั้นน่าจะเป็นแบบร้านค้าทำงานป่ะ แล้วนี้ก็เป็นร้านค้าหลักนะครับ โอเค ก็มีโทรศัพท์น้ำดื่ม ซ่อมรถอะไรอย่างงี้ก็ลองมาซื้อได้นะครับ เออ น่าจะมีพวกแบบค่านอนแล้วก็ค่าอาบน้ำด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช่สองอันนี้หรือเปล่านะครับ แล้วตรงนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย โอเค ลองดูใกล้ๆดิ อันนี้อะไรอะตลาดโลก ตลาดโลกเหรอ มีคนขายของเปล่า มี มีคนขายของเอ้ย ตุ๊กตาหิมะเป็นไงวะ ขอซื้อได้ไหมอ่ะ อ่า ก็ถือว่าปีเตอร์กูลองอุดหนุนนะฮะ แล้วต่อไปจะเป็นตัว P นะครับ แผนที่ประเทศ ก็โอ้โห มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแอดเข้าไปรีวิวเลยนะ อ่ะ ต่อไปครับ เราจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะรีวิวของแล้วนะ แล้วก็ไปรีวิวงานแล้วนะ อันนี้เราลุยแล้วนะทุกคน โอเค อ่ะ เดี๋ยวปล่อยให้ทางคน dance เขาเขา dance ไปฮะเต็มที่ จริงๆเนี่ย นายกเขาจะให้รถบินมาเว้ย แต่ว่านะเดี๋ยวเราค่อยตามเอารถบินแล้วกัน เอารถผู้เล่นไปเล่นก่อน รู้สึกว่ามันจะมีพวกอ่าระบงระบบอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ ให้ลองเล่นนะฮะ ไปดูร้านขายรถกัน อ่า ว่าร้านขายรถมีอะไรขายบ้าง ไปเจอที่ร้านขายรถเลยครับผม เอาเลยครับทุกคน ตอนนี้ถึงร้านขายรถแล้วซื้อตรงไหนวะ ปีเตอร์ ปีเตอร์จะบื้อทั้ง ไอ ซี และ โอ ซี ไม่ได้นะ เอ้ยไอ้นี่ไงจุดขายรถมันอยู่ข้างหน้า โอเค มาดูกันมีรถในประเทศเปล่า เพื่อนๆก็น่าจะรู้ step ไอปีเตอร์มันนะ ถ้ามี mod เราวิ่งใส่ ถ้าไม่มี mod เราวิ่งหนีนะฮะ โอเค อุ้ยมันมีให้ดูแบบนี้ก็สะดวกดีนะ อันนี้มันรถอะไรอะ ชีต้าคลาสสิก อ๋อ น่าจะเป็นพวกรถคลาสสิกนะฮะ มันมีรถ mod ไหมวะ แอดเท่าที่ลองเลื่อนๆดูเนี่ยมันไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีฮะ ไม่น่ามี ถ้ามีนี่เราน่าจะเห็นไปละ อ่า ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถยอดนิยมเลย สามสอง เซิร์ฟนี้ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ราคาน่าจะไม่แรงมาก แล้วก็มีฟังก์ชันทดลองขับได้ด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน อ่า โอเค โอเค มีรถประมาณนี้นะครับ เฮ้ย มัน มันมีรถ mod ปะวะ แต่แอดลองดูแล้วมันก็ไม่น่ามีนะฮะ โอเค ก็สรุปเลย มีแค่รถออนไลน์ออฟไลน์นะครับทุกคน ประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ย แอดจะพาเพื่อนนะครับ ไปรีวิวหน่วยงานดีกว่าทุกคนว่าหน่วยงานประเทศนี้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดพาไปเลยนะ <laughs> กูได้ของเล่นเลย <laughs> นายก นายกให้อะไรมาเล่นนี้ มันเป็นรถบิน <laughs> เอามาให้ปีเตอร์ได้เล่น เดี๋ยวนะ มันควบคุมยังไงวะ มันเหมือนในออนไลน์เปล่าวะ โอ้โห <laughs> ปีเตอร์ เฮ้ย ไอ้พวกระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างเรานี่ก็สบายไปอีกวันเลยว่า มีรถบิน ขอกราบขอบพระคุณนายกประเทศนี้นะฮะ สปอนเซอร์รถแบบนี้มาให้ปีเตอร์กูฉลุยละ กูฉลุยเลยรถบินนะฮะวันนี้ โอเคเพื่อนๆ นี่จะเป็นหน่วยงานนะครับผมหน่วยงานของหมอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลงไปใกล้ๆสิ ว่าแต่มันลงยังไงวะ กดลงไม่เป็นด้วยเย้ย กูต้องรออย่างนี้ไม่ได้นะปีเตอร์ โอ้โห แต่ไฟมันแบบ ไฟมันเด่นมากเลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องมีรถหรูฮะมีรถแบบนี้แม่งเท่กว่าเยอะนี่เลยนะครับก็จะเป็นหน่วยงานของหมอนะครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วต่อไปนะฮะเราไปดูตอรอกันไม่ได้ตกแต่งนะแล้วก็หน่วยงานหมอเนี่ยจะเป็นหมอในเมืองด้วยนะฮะไม่ได้หมอนอกเมืองเพื่อนๆน่าจะเห็นรถประจำการของพวกตอรอแล้วใช่ป่ะเป็นพวกโควิดใช่ไหมน่าจะเป็นโควิดนะฮะอ่าเป็นรถประจำการของหน่วยงานตำรวจเลยแล้วก็สอนอมีการตกแต่งเรียบร้อยนะครับวันนี้ปีเตอร์จะเข้าไปลึกๆหน่อยเว้ยปกตินี่ปีเตอร์ไม่เคยเข้ามาเลยนะแถวนี้เวลาโปรโมทนะฮะแต่วันนี้ปีเตอร์ได้เข้าแล้วเพราะกูมีของดีอ่านี่จะเป็นหน่วยงานของตอรอนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูอู่ช่างกันเออกูกูก็เหมือนเอเลี่ยนเหมือนกันนะมาสำรวจโลกอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่านี่จะเป็นอู่ช่างแล้วอู่ช่างโอ้โหโลโก้ I have ใหญ่มากเลยอ่ะเซิร์ฟนี้น่าจะ X กับ I have นะครับ X กับ I have นะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เลยแบบว่ามีโลโก้เขาเยอะนิดนึงนะครับอ่ะประมาณนี้เลยทุกคนต่อไปแอดพาเพื่อนๆไปสภาดีกว่าไปไม่เป็นไรกูมีรถบินละเดี๋ยวพาไปเลยแบบรวดเร็วโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอสภาแก๊งเลยทุกคนถึงสภาแก๊งละโอ้โหแล้วกูมาแบบมาแบบเหนือเมฆแล้วมาเงียบๆด้วยนะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าแอดมาอ่านี่จะเป็นในส่วนของสภาแก๊งครับเฮ้ยสภาแก๊งมันต้องเข้าได้ดิวะอ่ะกูซนเลยนะมันไม่มีคนมันไม่มีคนซนเลยแล้วกันดูข้างในนี้สภาแก๊งมีอะไรบ้าง เอาเลยครับวันนี้เป็นวันที่ปีเตอร์จะได้พาเพื่อนๆเข้าไปดูสภาแก๊งของเซิร์ฟ Comrade Town เออนี่ประมาณนี้เลยนะครับด้านใน โอ้เผื่อใครที่แบบว่าไม่เคยเห็นสภาเอาประมาณนี้ละกันเป็นน้ำจิ้มไม่ต้องดูเยอะหรอกเราอะเดี๋ยวเพื่อนๆมาสัมผัสก็น่าจะเห็นเองนะครับเราเอารถบินไปปั่นดีกว่าเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยลองไปทำงานดูนะครับนายกเนี่ยเขาอยากให้ทำหลายอย่างเว้ยก็คือจะมีพวกงานขาวแล้วก็แบบขายยากับพวก เอ็น พี ซี ด้วยโอเคเดี๋ยวเราลองไปหางานทำดูเฮ้ยเดี๋ยวนะงานอะไรว่างานไหว้ศาลอ่ะเดี๋ยวกูไปเลยแล้วกันนะนี่งานแบบนี้กูก็รู้ๆอยู่ว่าปีเตอร์มันเป็นคนยังไงรู้ๆกันอยู่ปะปะปะไปดูงานไหว้ศาลกันทุกคนเราไปเจองานไหว้ศาลดีกว่าฮะเราไปปั่นเจ้าที่กันไว้วันนี้เจ้าที่ไม่ได้นอนแล้วปีเตอร์มันมาละไปเดี๋ยวเราไปเจอที่งานไหว้ศาลกันเลยครับผม let's go เอาละครับตอนนี้แอดก็มาอยู่ในงานศาลพระภูมิเป็นที่เรียบร้อยไงเจ้าที่เราเจอกันอีกแล้วนะปีเตอร์มาเยือนแล้วครับปีเตอร์มาเยือนมาเรามาดูกันว่างานศาลพระภูมินี้จะมีอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้จะเป็นงานแบบพวกงานแปลกใหม่นะเพราะว่าพวกงานหมูงานอะไรอย่างนี้หลายๆคนก็น่าจะแบบเคยมากันแล้วใช่ป่ะอ่าไหนๆแม่งแบบมี emote มาด้วยอะกูจัดเลยละกันนะมันจะอยู่ emote ประมาณยี่สิบเก้า <laughs> นี่เป็นไงใช่ไหมอุ๊ย อุ๊ยสวัสดีครับ เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันใครวะ กูเดินไปหวัดดีครับเขาว้าหนีเลยอ่ะ กูกำลังไหว้ <laughs> กูกำลังไหว้ศาลเลยนี่นี่มาหลอกใช่ไหมนี่เออเมื่อกี้ไหว้ศาลกูเจอผีหลอกเหรอ ตายหาแล้วทุกคนรีบไหว้รีบไหว้อุ้ย เพื่อนๆ ใครอ่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้นะไม่รู้นะแล้วแล้วทำไมต้องวาร์ปมาอยู่แถวนี้ด้วยวะลองลองดูว่าลองลองเก็บสารดูสิ พูดผีเหรอพูดผีเหรอกูกูเก็บสารนะนี่เอ้ยเจ๋งอ่ะ เศษไม้จากสารเฮ้ยเจ๋งว่ะ กด E เพื่อกดไหว้สารดูดิ <laughs> เฮ้ย งานคืออันนี้มันเป็นงานฟาร์มทุกคนแต่ว่าปกติเวลาแบบพวกสารอะไรเงี้ยมันจะทุบใช่ป่ะทุบหรือว่าถอนอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันนั่งไหว้เว้ย นี่แล้วมันค่อนข้างไวด้วยนะพวกระบบอะไรอย่างเงี้ย อ่าเพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูนะโอเคเดี๋ยวแอดจะคร่าวๆแล้วกัน เฮ้ยแต่กูเริ่มหลอนผู้หญิงเมื่อกี้แล้วว่ามันใครวะอยู่ๆแบบแต่งตัววาร์ปมาแล้วแล้วหน้าแบบว่าเราไม่เคยเห็นเลยนะอ่าประมาณนี้แล้วกันทุกคนงานไหว้ศาลกูไม่อยู่นานเลยกูโดนผีหลอกเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับผมแอดจะพาเพื่อนๆเอ้ยตรงนี้มันมี war zone ด้วยใช่ไหมโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูเลเบลกันก่อนนะฮะพอหลังจากเลเบลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแอดจะพาเพื่อนๆลองไปขายยาอ่าขายยากับ เอ็น พี ซี แล้วลืมไปว่ามันเหมือนมีงานคุ้ยขยะด้วยเว้ยอ่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเลเบลกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่เลเบลกันเลยครับผมไป let's go เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงเลเบลของเซิร์ฟแล้วนะฮะแดนไร้กฎหมายนั่นเองเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเลเบลดีกว่าฮะมาดูของ craft กันว่ามีอะไรบ้างอันนี้กุญแจตู้เซฟนะครับมีบัตร เอ เอฟ เค ด้วยนะครับผม เอ เอฟ เค นี่ต้องใช้บัตรนะนี่ฮะ เอ เอฟ เค คอยผิดกฎหมายก็จะมีปูนซีเมนต์นะฮะใช้เศษปูนเนี่ยเพื่อที่จะมา craft เป็นปูนซีเมนต์ได้นะฮะหมวดหมู่รองเท้ามีรองเท้าสไลด์ไฟด้วยเหรอวันนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูนะโอ้โหแต่เงินเขียวมันเยอะมากเลยนะแล้ววันนี้ก็กล่องแลกเงินรายชั่วโมงนะครับก็ใช้เหรียญประชาชนร้อยเหรียญเนี่ยนะครับก็จะได้กล่องรายชั่วโมงคูณหนึ่งไปเลยโอเคประมาณนี้นะฮะในส่วนเลเบลนะครับเฮ้ยเรายังไม่เห็นอาวุธอ่ะหรือว่าอาวุธมันยังไม่เข้าวะทุกคนหรือว่ามันอยู่ตัวเนี้ยไม่ใช่อันนี้ครับแฟชั่นโอ้ยมีแฟชั่นพวกสคริปต์หมัดอะไรพวกนี้ด้วยนะโอ้แฟชั่นเสริมก็เยอะนะเนี่ยแต่ว่ามันต้องใช้เหรียญ อี เอ็กซ์ พี ครับความเท่ก็แบบยิ่งเท่เยอะยิ่งเหรียญเยอะหรือเปล่านะครับนี่ก็มีของประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองมาเล่นได้อาวุธน่าจะยังไม่เข้านะครับเพราะว่าแอดไม่เห็นหมวดหมู่อาวุธเลยอะเอาละครับคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นงานเก็บตกพิเศษนะฮะมันเป็นงานซ่อมสายไฟทุกคนเดี๋ยวเรามาลองซ่อมสายไฟซิอุ๊ย ระหว่างซ่อมกับจก เอาเป็นคนดีแล้วกันเป็นคนดีแล้วกันไม่อยากเป็นคนชั่วเป็นคนชั่วมาหลายเซิร์ฟแล้วลองเป็นคนดีกันบ้างดีกว่าแล้วเราลองซ่อมตู้นะลองซ่อมดูอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมทำไมซ่อมกับขโมยมาอันเดียวกันวะไอ้เชี่ยแล้วกูกดไปอันอือหือชิปชิปละชิปละ ปีเตอร์ ปีเตอร์กูกูจะหวังดีเว้ยกูไม่ได้จะขโมย ขโมยไปสำเร็จเฮียแล้วแล้วทำไมมันต้องมาอยู่ติดกันด้วยวะเอาแล้วปีเตอร์ขยับไม่ได้ตอรอก็กำลังจะมาอีกอือหืออย่าเพิ่งเข้าเวรเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อกูบินหนีเลยนะกูมีรถบินนะอย่าตามนะโอ้โหจะเป็นคนดีซะหน่อยระบบมันเชื่อมโยงกันเฉยเลยทุกคนเดี๋ยวต่อไปครับเพื่อนๆเราจะลองเราเราจะลองบินดู หางานพวกขายยาฮะไม่รู้เราจะขายยาทันเอ้า ปีเตอร์ลอยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย อะไรกันนี่นี่มันอะไรกันนี่เมื่อกี้กูหล่นลงมาเหมือนสวรรค์บอกว่ามึงอย่าเพิ่งไปปีเตอร์มึงเห็นขยะไหมมึงมาคุ้ยขยะก่อนโอเคลองลองคุ้ยขยะดูครับคุ้ยขยะนี่ต้องเป็นมินิเกมเลยเหรอ เฮ้ยคุ้ยขยะนี่ต้องเป็นมินิเกมเหรอวะ เฮ้ยคุ้ยขยะต้องเล่นมินิเกมด้วยเหรอเนี่ยเออเว้ยเจ๋งว่ะแล้วแล้วมันจะได้อะไรอะถ้าเราคุ้ยขยะมันมันจะได้พวกขยะป่ะ
What? What the fuck?
แต่ทำไมมันนานเหมือนการจกปูนเลยวะ นี่แต่ปีเตอร์แต่งตัวรวยมากเลยนะปีเตอร์มาคุ้ยขยะทำไมเนี่ย ไหนลองดูซิมันได้อะไรบ้างเนี่ยมันได้อะไรติดตัวบ้างวะ ได้รับขยะเปียกไร้ค่า กูทำไปทำไมวะเนี่ยเรามาดูพวก เอ็น พี ซี ดิ เอ็น พี ซี พวกขายยาพวกเนี้ยเราเราจะขายยาให้มันทันปะวะ ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยนี่ไงนี่ไง เจอละเจอละเจอละ ไม่รู้ทันเปล่าอ่ะมันมันน่าจะมีเวลาอยู่นะเดี๋ยวเราลองดู ดูดิดูดิมึงจะรัดเข็มขัดทำไมเราเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน อ๋อนี่ไงขายได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองขายนี้ดูก่อน อีกอันเดียวโอกาสสุดท้ายอ่าขายยาไปอันนี้ก็จะเป็นพวกงานดำนะฮะเป็นงานดำขายของให้พวก เอ็น พี ซี พวกนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยต่อรอมาเหรอ ชิปหายแล้วไง เร็ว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  เร็วเร็ว ไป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 ปีเตอร์ไปเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยต่อรอมาไอ้สัตว์บินหนี มาดิมึง กูบินหนีล่ะกูบินหนีแล้วตอรอตามทัน อยู่ๆก็รอดเออขอบคุณแอดมินนะฮะที่ให้รถคันนี้มากูว่าแล้วตอรอมันรับ quest มันรับแน่ๆรายใหญ่กูบินหนีอะ เอ้าประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับเซิร์ฟ Comrade Town นะฮะอาจจะเห็นว่าปีเตอร์มานี่ปั่นแน่นอนเออประเทศนี้มันแบบมันดูเหมือนมันตอบโจทย์ปีเตอร์มากเลยนะอะไรปั่นๆกินเกียร์ในประเทศนี้มันมีเยอะจริงๆนะฮะใครสนใจอยากได้ความสนุกความบันเทิงนะครับก็สามารถมาได้ในเซิร์ฟ Comrade Town นะฮะเดี๋ยวแอดจะทิ้งพวกแบบข้อมูลอะไรอย่างงี้ไว้ให้แล้วกันนะครับใครสนใจก็สามารถมาเล่นได้เลยนะประเทศนี้นะครับลองดูระบบลองดูอะไรภายในคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจด้วยก็ได้นะครับเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอต่อๆไปครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ